แข็งแรงไม่เกรงใจกันดุดันไม่เกรงใจใครดูได้ที่สนามนี้นะคะ กับการแข่งขันคาราเต้ไทยแลนด์โอเพ่นมาสเตอร์เกมค่ะ ซึ่งถือว่าบรรจุเข้าแข่งขันเป็นกีฬาสาธิตครั้งแรกระดับกีฬาผู้สูงอายุไปดูลีลากันเลยค่ะ
บรรยากาศของการแข่งขันคาราเต้ศึกกีฬาสูงอายุนานาชาติ Thailand Open Master Games ครั้งที่ 3 ที่โรงยิมสนามมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรี มีการเชียร์กันอย่างออกรสออกชาติค่ะ เพราะว่านี่ถือเป็นครั้งแรกของกีฬาชนิดนี้กับการแข่งขันในระดับผู้สูงอายุ โดยแม้จะเป็นกีฬาสาธิตที่มีการชิงชัยเพียง 14 เหรียญทอง แต่ก็มีนักกีฬาทั้งไทยและต่างประเทศรวม 4 ชาติ ร่วมชิงชัยถึง 60 คน โดยแบ่งเป็นนักกีฬาไทย 50 คนและต่างชาติอีก 10 คน ซึ่งมาจากญี่ปุ่น อินเดีย และเนปาล โดยพลเอกสุรชาติจิตแจ้ง นายกสมาคมกีฬาคาราเต้แห่งประเทศไทยกล่าวว่า นับเป็นโอกาสดีอย่างยิ่ง เพราะคนที่เคยเล่นคาราเต้ในอดีต ก็ได้กลับมาลงสนามแข่งขันอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นอดีตทีมชาติหรือบรรดาผู้ฝึกสอน ซึ่งก็ตรงกับนโยบายของสมาคม ที่ต้องการสร้างนักกีฬาคาราเต้ทั้งในระดับเยาวชนและระดับอาวุโส ซึ่งกีฬาคาราเต้มีการแข่งขันในระดับมาสเตอร์เกมนานาชาติรายการอื่น ๆ ที่สมาคมสามารถส่งแข่งขันได้ในอนาคตค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นการประชาสัมพันธ์กีฬาคาราเต้ในกลุ่มผู้สูงวัย ให้รู้ว่ากีฬาชนิดนี้ไม่ได้เล่นยากหรืออันตรายอย่างที่หลายคนเข้าใจค่ะ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์อย่างที่สุดทำให้ เขาได้กลับมา สู่สนาม กลับมาสู่การฝึก อีกครั้งหนึ่งนะครับ ประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นกับเขาอย่างแน่นอนคือประโยชน์ทางด้านร่างกายใช่ไหมครับ และในขณะเดียวกัน เราก็เป็นการเพิ่ม จำนวนของคนที่อาวุโสคนที่สูงอายุ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในกีฬาคาราเต้ครับ คือคนทั่วไปจะคิดว่าเล่นยาก เข้ามาเล่นแล้วก็เหนื่อย แล้วก็อาจจะแบบว่าอันตราย คือดูแล้วคาราเต้แบบว่าอาจจะเป็นกีฬาที่อาจจะเกิดการบาดเจ็บได้ง่าย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ กีฬาคาราเต้ผมอยากเชิญชวนให้ทุกท่านเลย ทุกช่วงอายุเลยนะครับ ได้เข้ามาหัน มาเล่น แล้วก็จะเห็นว่ากีฬาคาราเต้เนี่ยเป็นกีฬาที่มีเสน่ห์
สำหรับการแข่งขันคาราเต้กีฬาสาธิตในครั้งนี้ มีทั้งประเภทท่ารำหรือคาตะ และประเภทต่อสู้หรือคูมิเต้ โดยทวีสุขเชี่ยวชาญปรีชากุล และวรพลเกื้อผล สองอดีตนักกีฬาคาราเต้ทีมชาติไทย ต่างก็ดีใจที่ได้กลับมาลงแข่งขันอีกครั้ง หลังจากที่ร้างสนามไปนาน เนื่องจากไม่มีเวทีแข่งขัน ซึ่งทั้งคู่ต่างก็ทำผลงานได้ดี คว้าคนละ2เหรียญทองโดยทั้งวรพลและทวีสุข อยากให้มีการจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะได้พัฒนาผลงานอย่างเต็มที่ ขณะเดียวกันก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้สูงอายุทุกคนได้เริ่มต้นเรียนรู้กับกีฬาชนิดนี้ค่ะ
ก็อยากให้มีการจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็สนับสนุนให้ ผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่เคยเล่นคาราเต้ให้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งคือการประชาสัมพันธ์นะครับ อยากให้มีการประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้น ตอนนี้เราในกรุงเทพและต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมี ครูฝึกคาราเต้ที่สอนอยู่นะครับ แล้วก็สามารถเป็นผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยก็สามารถฝึกได้ ไม่จำเป็นต้องออกแรงกระชากรุนแรงนะครับ แต่ว่า ให้ฝึกเริ่มต้นจากทำช้าๆก่อนนะครับ
อยากจะเชิญชวน รุ่นลูกๆหลานๆแล้วก็น้องๆหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆและรวมถึงอาจารย์ทุกท่านนะครับกีฬาคาราเต้ มันมี2อย่างคือประเภทท่ารำแล้วก็ประเภทต่อสู้ ซึ่งประเภทท่ารำเนี่ยเราสามารถฝึกการหายใจฝึกการเคลื่อนไหวฝึก คล้ายๆกับไทเก๊กและพวกนี้ได้ทั้งหมดครับในส่วนของคุมิเต้เนี่ยก็มันไม่ได้ ออกอาวุธที่รุนแรงมากเพราะว่าเป็นกติกาที่ save คู่ต่อสู้อยู่แล้วครับ ถ้าเรามาฝึกฝนจนแข็งแรงหรือว่าจนเชี่ยวชาญแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะลงทำการแข่งขันได้ครับผม
ส่วนในรุ่น 60 ปีขึ้นไปหญิง ซาดาฮิโร่ อาเคมิ ชาวญี่ปุ่นวัย 75 ปี ต้นตำรับกีฬาชนิดนี้ ที่ลงแข่งขันในนามประเทศไทย เพราะว่าอาศัยอยู่ที่เมืองไทยเกือบ 40 ปีบอกว่า คาราเต้เป็นกีฬาที่ช่วยในการปรับสภาพร่างกาย ซึ่งจะช่วยพัฒนาทักษะด้านความเร็วและความอดทน เช่นเดียวกับความสมดุลของร่างกาย ประสาทสัมผัสและความยืดหยุ่น จะเห็นได้ว่าเธอนั้นมีร่างกายที่แข็งแรงมากกว่าคนในรุ่นราวคราวเดียวกัน จึงอยากจะเชิญชวนให้ผู้สูงอายุมาเล่นกีฬาชนิดนี้กันเยอะๆค่ะ
เรียนคาราเต้ ประมาณ37ปี
อยู่ประเทศไทยมานานยังครับ
อยู่ประเทศไทยนาน40ปีแข็งแรงมากๆแข็งแรงค่ะสมัยก่อนไม่ค่อยแข็งแรงดิฉัน เรียนคาราเต้แต่ไม่ไปหาหมอไม่กินยา คงเคว่าคงเคด้วย เด็กๆว่า สู้มากๆ
ทั้งนี้สมาคมกีฬาคาราเต้แห่งประเทศไทย ได้ขอบคุณฝ่ายจัดการแข่งขันที่ได้ผลักดันให้มีการบรรจุคาราเต้เป็นกีฬาสาธิตในศึก Thailand Open Master Games ครั้งที่ 3 และแน่นอนว่าสำหรับการแข่งขันครั้งหน้าที่จะมีการบรรจุเข้าแข่งขันเป็นกีฬาหลัก ทางสมาคมยืนยันว่าเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันเกิน 100% อย่างแน่นอน พรชนกฉลาดแย้ม รายงาน